ที่สมาชิกภูตะวันนะครับ ก็มารับต้นกล้ากาแฟกัน
สองชั้นสองสมมติสองขาดปะ
นะครับ นี่ต้นกล้ากาแฟ นะครับ แปลงชุมพร นะครับ
สามถาด
กล้ากาแฟแปลงชุมพรนะครับวันนี้มารับได้เลยนะครับตัวนี้ต้นพันธุ์พร้อมบริการสมาชิก นะครับตัวนี้ต้นพันธุ์กำลังสวยนะครับกำลังน่าปลูกเลย นะครับ ต้นพันธุ์กล้ากาแฟโรบัสต้า ชุมพร นะครับมารับได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มารับกัน นะครับ เรื่องต้นกล้ากาแฟ โรบัสต้าชุมพรนะครับ ตรงนี้ นะครับ สมาชิกก็มารับกันได้เลย
เหลือสามถาด
นะครับ กล้าเหลือเยอะนะครับ ตอนนี้แปลงนี้เหลือประมาณนะห้าหกหมื่น นะครับ ก็สามารถมารับกันได้เลยนะครับฝาก นะครับ สมาชิกทั่วประเทศสั่งได้เลยนะครับ บริการส่ง ให้ท่านถึงที่ นะครับ นี่ต้นกล้ากาแฟโรบัสต้าชุมพรนะครับ ใครจะร่วมโครงการปลูกกาแฟกับภูตะวัน นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้ามารับต้นกล้ากาแฟได้เลย นะครับ ตอนนี้กล้ากำลังสวย เลยนะครับ พร้อมปลูกนะครับต้นกล้าพร้อมปลูกเลยนะครับ ตัวนี้ มารับได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับต้นกล้าเยอะแยะเลย
คัดไปหมดแล้วไม่ต้องคัดเยอะไงมันก็เร็วติ
นะครับพร้อมปลูก นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วย
อ่ะเอาแต่นั้นออกไป
นะครับฝาก สมาชิก นะครับ ก็มารับมันได้นะครับ นะครับมารับมันได้นะครับต้นกล้ากาแฟ
เหลือข้างล่าง
นะครับโรบัสต้านะครับ นี่เป็นแปลงกาแฟ โรบัสต้าชุมพร นะครับ มารับได้เลยนะครับกล้ากาแฟ ตอนนี้ก็กำลัง นะครับคัดต้นสวยๆให้ท่านนะครับ เห็นไหมสวยๆนะครับ วันนี้อ่ะในทีมงานภูตะวัน นะครับ ที่มารับกล้ากาแฟกัน นะครับต้นกล้าสวยๆนะครับ ตอนนี้พร้อมบริการสมาชิก นะครับ สมาชิกก็สามารถมารับได้เลยนะครับต้นกล้ากาแฟโรบัสต้าชุมพร นะครับ ต้นกล้ากำลังน่าปลูกเลยนะครับ
มีตะขาบด้วยนะน้องต้องน้องต้องน้อง
สวยๆงามๆนะครับต้นกล้า
ขึ้นไปนั้นแล้ว
นะครับ
ย่อยเยอะนะ
กล้ากาแฟ นะครับอ่ะมารับได้เลยนะครับเห็นไหม
เอาเจ๊เข้าไปเลย
กำลังน่าปลูกกำลังปลูกสวยเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็สามารถรับบริการปลูกได้นะครับภูตะวัน เราขึ้นทะเบียน Contract Farming เกษตรพันธสัญญา รับซื้อผลผลิตคืน นะครับ ก็ติดต่อสมาชิกภูตะวันได้เลยทั่วประเทศ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครต้องการปลูกกาแฟ นะครับพืชเศรษฐกิจใหม่ รายได้ดีกว่าปลูกยางพาราและปาล์มน้ำมัน และไม่ยุ่งยากไม่ลำบากไม่ต้องฉีดยา นะครับ ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม นะครับก็ดู YouTube ได้เลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
พอได้สิบนาที